รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2565 นางสาวนิออนพันอ่อน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคำก้อม วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 อายุ 44 ปี อายุราชการ 16 ปี ตำแหน่งเลขที่ 10985 สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา ผลการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สพท.และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 นางสาวนิออนพันอ่อน บริหารจัดการสถานศึกษากำหนดนโยบายโรงเรียนบ้านคำก้อม โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน คณะครู โดยนำนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด และความต้องการของชุมชน เป็นแนวในการดำเนินการอย่างเป็นระบบทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ครู ชุมชน ผู้ปกครอง มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ทำให้การบริหารมีประสิทธิภาพ โดยได้ดำเนินการนโยบายที่สำคัญดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านคำก้อม มีประกาศมาตรฐานความปลอดภัยระดับสถานศึกษา มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการให้ความรู้ป้องกันตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ปรับปรุงสภาพแวดล้อม สถานศึกษาให้มีความปลอดภัยและน่าอยู่น่าเรียน ผู้ปกครองสนับสนุนการทำประกันอุบัติเหตุของนักเรียนทุกคน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัยจากบริษัทสยามสมายจำกัด ด้านโอกาส โรงเรียนบ้านคำก้อม ได้ดำเนินการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ จนเป็นแบบอย่างได้รับรางวัลเหรียญทองระดับคลัสเตอร์ 14 ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นักเรียนปฐมวัยเข้าเรียน100%จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไม่มีเด็กออกกลางคัน นักเรียนได้รับการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการและอาชีพ จนได้รับรางวัลระดับชาติต่อเนื่องทุกปีการศึกษา นักเรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือส่งต่อ จนนักเรียนสามารถศึกษาต่อและประกอบอาชีพตามความเหมาะสมแก่ความสามารถ ด้านคุณภาพ โรงเรียนบ้านคำก้อม จัดการเรียนรู้ตามทักษะศตวรรษที่ 21 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ ทักษะด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ ความคิดชั้นสูง และมีห้องคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านภาษา เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียน3ภาษาก้าวหน้าเทคโนโลยี นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติด้านความสามารถทางภาษาอย่างต่อเนื่อง ครูมีนวัตกรรมทางการสอนได้รับรางวัลระดับชาติ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา 100%ในทุกตำแหน่ง ส่งเสริมครูทุกท่านให้มีศักยภาพด้วยกระบวนการพัฒนาที่หลากหลาย ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านคำก้อม ได้พัฒนาประสิทธิภาพของโรงเรียนโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เปิดบ้านต้อนรับภาคีเครือข่ายจากหลายภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทางด้านความรู้ วิทยากรภายนอก อุปกรณ์ความร่วมมือและกำลังทรัพย์ ในการขับเคลื่อนโดยการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษา ศักยภาพของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน ซึ่งหัวใจสำคัญของการพัฒนายกระดับคุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน และคุณภาพสถานศึกษา คือการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ผลงานที่ประสบผลสำเร็จตามองค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นางสาวนิออนพันอ่อน ได้ริเริ่มพัฒนารูปแบบกระบวนการกลยุทธ์แนวทางการพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้สถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพสอดคล้องกับนโยบาย มีมาตรฐานการเรียนรู้สอดคล้องกับท้องถิ่น บนมาตรฐานความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ครูสามารถสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ได้เป็นอย่างดี โดยนางสาวนิออนพันอ่อน ได้ใช้กระบวนการนิเทศ เป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ 1. สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพและสามารถยกระดับคุณภาพทั้งสถานศึกษา มีแบบแผนในการดำเนินการชัดเจน ครูเป็นครูมืออาชีพ และได้ต่อยอดนวัตกรรมของตนเอง จากผลงาน OBEC Awards ซึ่งบุคลากรโรงเรียนบ้านคำก้อม ผู้มีคุณสมบัติส่งเข้าประกวดทุกคนทุกตำแหน่ง ได้รับรางวัลอย่างน้อยระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นไปทุกคน 2. บุคลากรโรงเรียนบ้านคำก้อมทุกคน ได้เข้ารับการอบรมและผ่านการทดสอบการใช้งานระบบมาตรฐานด้านความปลอดภัย MOE Safety Platform 100%. 3. นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนบ้านคำก้อม ได้รับวัคซีนต้านไวรัสโคโรนาโควิด-19 จำนวน 2 เข็มขึ้นไป100%ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีระบบการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงิน พัสดุ และทรัพย์สินถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของข้าราชการเป็นอย่างดี เป็นปัจจุบัน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นางสาวนิออนพันอ่อน ใช้รูปแบบการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบให้คำชี้แนะโคชชิ่งเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ของครูโรงเรียนบ้านคำก้อม ผลปรากฏว่าครูทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างหลากหลายตามความสนใจตามความถนัด และมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองเพิ่มเติมจากหลายช่องทาง โดยไม่ได้รอการพัฒนาจากโรงเรียนหรือหน่วยงานจัดให้เพียงอย่างเดียว ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านคำก้อม เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลที่ได้รับความไว้วางใจจากชุมชน ว่าสามารถเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในชุมชนได้เป็นอย่างดีและสม่ำเสมอ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางสาวนิออนพันอ่อน ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีการที่หลากหลาย จนเป็นแบบอย่างและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ครูกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเอง ภาคภูมิใจในตนเอง สามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ มีผลงานอันเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันในทุกด้าน ทั้งด้านผู้บริหาร ด้านสถานศึกษา ด้านครูผู้สอน และด้านผู้เรียน ทำให้นางสาวนิออนพันอ่อน สามารถมีความภาคภูมิใจ มีความพร้อม เสนอขอรับการประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โดยผลงานอยู่ระหว่างรอการพิจารณาของสำนักงานกคศ. ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา จากประเด็นท้าทายที่ต้องการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม เป็นแบบให้คำชี้แนะโคชชิ่งเพื่อสร้างครูให้เป็นนักคิดและกล้าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ตนถนัดถือว่าประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้า สังเกตได้จากการมีการ PLC ครูทุกคนมีความสุข มีความกล้าในการ PLC มากขึ้น ผลงานตามองค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ระดับความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีปริมาณงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาด้วยความรู้ความสามารถและพัฒนาตนเองอยู่เสมอทำให้นางสาวนิออนพันอ่อน สามารถปฏิบัติงานจนเกิดความสำเร็จทุกงานดังนี้ 1. คณะกรรมการดำเนินงานและวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรมโครงการพัฒนาทักษะการเอาตัวรอดในภาวะวิกฤตภัยธรรมชาติและภัยต่างๆ รุ่นที่ 2 2. ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการโครงการส่งเสริมวิชาพิเศษ ลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ 3. วิทยากรอบรมผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมลูกเสือ ALTC 4. คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล 1 ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานตามองค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาวนิออนพันอ่อน ได้ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ จนสามารถเป็นแบบอย่างได้ ทั้งแบบอย่างต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ แบบอย่างต่อผู้เรียน แบบอย่างต่อชุมชน ตลอดจนแบบอย่างของผู้ใกล้ชิดจนสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมให้มีวัฒนธรรมองค์กรที่มีคุณธรรม ครูและนักเรียนมีรางวัลคุณธรรมการันตีคุณภาพ สังคมให้ความเคารพและให้เป็นผู้นำงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จากการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาทำให้เกิดความสำเร็จเป็นความภาคภูมิใจดังนี้ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำมีเวทีให้นักเรียนมีความสามารถได้แสดงออกอย่างหลากหลาย ทั้งการเป็นพิธีกร3ภาษาในโอกาสต่างๆ การแสดงทางนาฏศิลป์และวัฒนธรรมต่างๆ ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ผ่านกิจกรรมวันศุกร์สุดสัปดาห์และกิจกรรมทางศาสนาในโอกาสวันสำคัญต่างๆ ทำให้ผู้เรียนได้ซึมซับวัฒนธรรมที่ดี เป็นแนวปฏิบัติในชีวิต สู่การเป็นคนดีของสังคม ผู้เรียนมีจิตอาสา และรู้จักการเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ดี มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ และได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานในโอกาสต่างๆ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริม ด้านอาชีพ ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ เป้าหมายสูงสุดคือให้ผู้เรียนได้นำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ และดำรงตนในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ ครบทุกด้าน เก่งดีมีสุข ด้านบุคลากร บุคลากรได้รับการอบรมพัฒนา100% 1. นางสาวอภิญญาพรศรีสุข ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอน ประถมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. นางสาวสุปราณีคำพันธ์ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3. นางอมรพันธ์วิลานันท์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการถอดบทเรียนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสุกัญญาคำสอน เป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 กำลังดำเนินการ ด้านสถานศึกษา 1. ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ผ่านการประเมินรอบที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ถึง 2568 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา 2. โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายอย่างหลากหลาย จากผลงานที่เกิดขึ้นทั้งต่อผู้เรียนบุคลากร สถานศึกษา ส่งผลให้นางสาวนิออนพันอ่อน ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา เกิดความสำเร็จเป็นความภาคภูมิใจดังนี้ 1. ได้รับโอกาสให้เข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ เขื่อนสิรินธร เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2564 2. ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรทั้งระดับคลัสเตอร์ 14 ระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3. พัฒนาตนเองจนมีความพร้อมในทุกด้าน สามารถเสนอขอเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเป็นผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ 4. ดำรงตำแหน่งเป็นแบบอย่าง มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล รองผู้อำนวยการสถานศึกษา จากผลงานและความสำเร็จที่กล่าวมาของนางสาวนิออนพันอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำก้อม แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนบุคลากรและสถานศึกษาแห่งนี้ และจะพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกๆด้านต่อไป น้อมรับนโยบาย ขยายปฏิบัติ ชี้แจงแจ่มชัด สันทัดวิชาการ ลูกหลานปลอดภัย คือหัวใจของเรา ขอบพระคุณค่ะ